พ่อใหญ่สาลีพ่อใหญ่สาลีอยู่ไสวะ
พี่มาพี่พี่พี่ ยังไงทะเลอยู่พี่ มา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  มาก็ดีแล้วมาก็ดีแล้วเออเออนั่ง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 
มานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่อยู่นี่
เลิกเนี่ยเราบอกอย่างนี้
เลิกแล้วเลิกแล้วเลิกบางนึงหั่นน่ะเลิกมาบางนึงหั่นแหม
อ๋อเลิกแล้วเลิกแล้ว เลิกไปเว้นเนาะ จักโมงหรอวะโอ้ย นาฬิกาบ่มีบ่ได้
เฮ้ยแต่มันเฮ็ดปานเจ้าของมีนาฬิกาอรดเฮ้ยขี้เดียด
ยังไงเจ้าของมามีนาฬิกา
อัน ไอ้สาลีเจ้ามาอยู่
โอ้ ยตกหาถามเนาะ
ไทยโดนแล้วบ่เจ้าคือเว้าไทยคล่องแท้
หน้าตาระดับนี้แล้ว มาโดนเฮ็ดจังไดได้โอ้ย ตกก็ว่าไป เนาะ
มันคนละโดนบ่ได้ว่าโดนแนวนั้นบ่ได้ว่าโดนแนวนั้น
เอา ไม่ได้ว่าโดนแนวนั้นบอก
ผมว่ามาอยู่นานไปหมายความว่ามาอยู่นานไปซั่นเด้
โอ้ มาอยู่ไทยนานหรือยัง โอ้ยก็หลายปีดีรักแล้วล่ะ
เออ มาอยู่นานหรือยังซั่นตัว
หลายปีแล้วแต่ตัวบ้านเกิดพุ่นละ
ปะโธ่เดินเติบเป็นตัวสนะ ก็ย้อนเพิ่นเว้าไทยเว้าลาวเก่งคักกะดอกกะเดี้ยล่ะแม่เนาะ
อุ้ยก็บอกได้ละเนาะไอ้ซาลี่เป็นลูกเคืองตัว
ลูกครึ่ง
ไอ้ซาลี่เป็นลูกเคือง
ป๊าดลูกครึ่งฝรั่งพุ่นติ
พ่อเป็นแขกตัวละ พ่อไอ้ซาลี่เป็นแขก
อย่าบอกเด้อว่าแม่เป็นกะหรี่
แม่เป็นแม่หมอนวดไหม พ่อเป็นแขกแม่เป็นหมอนวด
ติว่ามันแม่เป็นกะหรี่ปั๊บอะ
พอดี มื้อนั้นนั่นแขกเขาล้านหั่นดอกว่า แม่เราเพิ่นก็นวดอยู่นะหั่นละอีแม่เพิ่นก็นวดอยู่หั่นล่ะ มันอีท่าใดบูนวดไปนวดมาไปถึงหยังบู
บอกเด้อนวดไปนวดมาไปกำหำแขก
ก็เล่น จังว่าหั่นละ
อุ๊ยได้กันวันเถาะ
ก็เลยได้อายสลี่ตั้งแต่นั่นล่ะเป็นต้นมา
เอ้าคือส่งง่ายแท้ล่ะ มาได้ง่ายได้ดายคักแท้
ตั้งแต่มื้อนั่นล่ะอีแม่เราก็ท้องอ้ายตั้งแต่มื้อนั่นล่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เที่ยวมาบัดดูปานหยังล่ะว่าติเพิ่นยามมา
บ่ได้ล่ะ
คือมาเป็นอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งก็บ่มา
อาทิตย์นึงบ่อาทิตย์นึงก็บ่มาอีแม่เราว่า
โอ้เดี๋ยวโดนจักมาเที่ยหนึ่งว่าหั้นเถาะ
เป็นเดือนก็บ่มา
เอ้าว่ามันสิยามเที่ยวมาเที่ยวมา
เราบ่มาอีกเลยแขกคนนั้นน่ะ
นี่สิแม่นเลาเบิดเงินเที่ยวรึจั่งใด
โอ้อีแม่บ่ให้เรามา
แม่นติเป็นหยังคือบ่ให้เลามา
อีแม่บอกว่าอีแม่บ่ให้เรามา แต่อยู่นี่อีแม่เราก็สับล่างบ่ทันเราว่าหั่นน่ะ
ก็ว่าไปละ
ปานนั้นติหือ
โอ้คือสิคักสิแน่เนาะ
โอ้เราบ่ธรรมดาดิแต่เราเป็นสาวพุ่นน่ะ
งามปานหมาล่ะว่าติ
โอ้โธ่ สับล่างบ่ทันเราว่า
แม่ขี้คุยหรือลูกขี้คุยเนาะบาดนี้เนาะเนาะ
อันแขกนี่เอาอย่ามาถอดเราว่า ในสิสร้างจิต ในเทียน จิต บุญมี
โอ้ยจิตใดเนาะบาดนี้เนาะเนาะ
จิตบุญมา
คือสั่งชื่อคุ้นๆแท้ล่ะบาดนี้
เพราะว่าสิเป็นนั่น ขับวินมอเตอร์ไซค์
หึ แม่นบ่ล่ะ
ไม่เอกไซค์หมู่นั่นน่ะ
โธ่ ปาดโธ่ปาดโธ่บักพร้าวบักพร้าว
จิกเราทั้งนั้น เราเลยบ่ให้มาเราสับล่างบ่ทันที่สำคัญนะ สร้างจิตนั่นเด้อ เอ
จิตใดล่ะเนาะบาดนี้เนาะ
้ยอีแม่เราว่าคัก เก่งคักสร้างจิตนั่น
เก่งคักบ่สร้างจิตเนี่ย เจ้านี่ก็สิบ่แม่นลูกช่างจิตหั่นบ่ล่ะฮือ
โอ้ย ไอ้ชาลีกับลูกฝรั่งพุ่นละเนาะเบิ่งหน้าตานี่เป็นหยังไงเนี่ย
ทรงหน้าคือๆอยู่
โอ้ยเราสิมาลูกสร้างจิตจังไดอยู่เนี่ย
คืออยู่เดะล่ะหน้าเจ้า
บ่ ไอ้ชาลีลูกฝรั่ง <laughs> ลูกแขกลูกแขก
เว้าอยู่นี่แม่เจ้าชื่อนางพรเห็นบ่ ที่เป็นข่าวออกทีวีอยู่ซุมื้อนี่บ่
แมน แมน
อุ๊ยๆๆๆมาสร้างว่าแท้บาดเนี่ย
แม่ไอชาลีซื้อพร
อุ๊ยมาทันมีลูกไวแท้ละบาดนี่คือเป็นข่าวอยู่ 2-3 มื้อหนึ่ง
ซื้อแม่พร แม่พรเราบอกว่าเราท้องไอชาลี แต่ว่าตอนนี้เราบ่ได้ท้องแล้ว
อุ๊ย
ไอชาลี
เลารู้ลูกแล้วบ่
ก็เลยบ่ได้เกิดไอชาลีก็เลยมานั่งถ่ายอยู่นี่แหละคิดว่าสิได้เกิดหั้นนะ
เว้าอยู่นี่มันข้อยเว้านำไผน้อบาดนี้น้อเนาะ
สุดท้ายแล้วก็บ่ได้เกิดนำเพิ่นดอก เอาไปเอามาเพิ่นกันเพิ่นเลยบ่ให้ไอชาลีเกิดไอชาลีก็สิบ่ไปเกิดนำเพิ่นดอกว่าเบิ่งช่วงแล้วก็เป็นแต่เกิดนำดอกเนาะเป็นแต่เกิดนำดอกไอชาลีก็สิ
เว้าอยู่นี่ข้อยนั่งฟังผีบ้าเว้าหรือผีบ้าฟังคนเว้า
ขออนุญาตเด้อซั่นเด้อ ขออนุญาตหายตัวแวบเนาะหายตัวแวบไปหาเบิ่งอีแม่ใหม่ก่อนหาเบิ่งท้องใหม่ก่อนเนาะ
คือค่อยเป็นบ้ากันแท้วะ แล้วก็เมียบ้านก่อนเด้ออีแม่เอ้ยเด้อไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ
บัดเทียเป็นแต่เกิดก็อีแม่พรล่ะ <laughs> ไอชาลีบอกอีแม่พรเด้อไปก่อนเพื่อนๆไปหาอีแม่ใหม่ก่อนโชคดีครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ